เคอร์เคส โรมาโน่บอกใกล้ปิดดิวเต็มแก่ เวียตตัดสินใจมาลิเวอร์พูลเพราะเรื่องฟุตบอลล้วนๆมากกว่าเรื่องเงิน สื่ออิตาลีปูด ลิเวอร์พูลสนใจ ราฟาเอล เลอา เป็นตัวตายตัวแทนของนูนเยสและเฟเดริโก เคียซ่าที่จะย้ายออกไป ลิเวอร์พูลงง ข่าวการย้ายทีมของหลุยส์ ดิอาซ สื่อดังรายงานเฟเดริโก เคียซ่า ตกปากรับคำจะไปร่วมทีมกับเอซีมิลานได้เรียบร้อย มันเป็นอะไรที่คึกคักแล้วก็เข้มข้นมากๆนะครับสำหรับสถานการณ์ของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูล เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับทั้งในเรื่องของตลาดการซื้อขายนักเตะทั้งขาเข้าและก็ขาออกแล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับของทั้งฝั่ง นักเตะที่เป็นเป้าหมายที่เป็นดิวแห่งประวัติศาสตร์อย่างฟลอเรียน เวียตซ์ซึ่งโค้ชทวนก็นำเรื่องราวนะครับวันนี้ อัดแน่นมากๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เราไปพูดถึงข่าวดี เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาแบบเต็มแก่แล้วนะครับสำหรับในดีลของมิลอส เคอร์เคสนะครับว่าที่แบ็กซ้ายคนสำคัญของลิเวอร์พูลของพวกเรา เมื่อทางฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับบอกว่าใกล้ที่จะ Here we go แล้วนะครับสำหรับในดีลนี้ ซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเราก็ได้รับข่าวดีนะครับท่านผู้ชม เมื่อราคามันถูกลงด้วยนะครับต้องขอชมเชยทีมงานของลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะซึ่งทางฝั่งของเบนจาคอบแล้วก็อเล็กคุกนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลสามารถที่จะคุยกับทางฝั่งของบอร์นมัธนะครับได้ราคาพิเศษ ซึ่งตอนแรกนะครับบอร์นมัธได้ตั้งราคาไว้ 45 ล้านปอนด์นะฮะท่านผู้ชมแต่สุดท้ายแล้ว ด้วยผลงานนะครับในการเจรจานะฮะเรียกได้ว่าสาลิกาลิ้นทองอย่างทีมงานของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ผอ.การกีฬาอย่างริชาร์ดฮิลลิเวอร์พูลของพวกเรา ได้ลดราคานะฮะสำหรับในดีลนี้นะครับถูกลงตั้ง 5 ล้านปอนด์นะฮะท่านผู้ชมซึ่งลิเวอร์พูลก็คว้าได้ในราคา 40 ล้านปอนด์นะครับท่านผู้ชมนี่คือข่าวที่อัปเดตมาจากเบนจาคอบแล้วก็อเล็กคุกรวมถึงฟาบริซิโอ โรมาโน่ด้วยนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของหลุยส์ ดีอาร์ต จะค่อนข้างมีสัญญาณที่บ่งบอก อะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับเมื่อเจ้าตัวเนี่ยเลือกที่จะออกมาโพสต์ขอบคุณทางฝั่งของสโมสรและก็แฟนบอลลิเวอร์พูล แถมยังสมทบมาด้วยภรรยานะครับของทางฝั่งของหลุยส์ ดิอาซก็ได้ออกมาชื่นชมนะครับนะบรรยากาศของสโมสรแล้วก็แฟนฟุตบอลนะฮะว่ายอดเยี่ยมเหลือเกิน พวกเขาจะอยู่ในใจของครอบครัวเราตลอดไป นี่คือสัญญาณที่มันออกมาจากทางฝั่งของตัวนักเตะ แล้วก็ทางฝากฝั่งของ ครอบครัวของหลุยส์ ดิอาซนะครับหลายคนก็ตีข่าวมโนนะครับไปบอกว่าหลุยส์ ดิอาซจะย้ายหรือเปล่าในตลาดซัมเมอร์นี้แต่สุดท้ายแล้วนะครับนักข่าวตัวพ่อ ของสายลิเวอร์พูลนะครับหรือว่าสายหงแดงอย่างพอจอยนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาอัปเดตนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างน่าแปลกใจทีเดียวนะครับพอจอยบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับค่อนข้างที่จะมึนงงมากๆ กับข่าวในเรื่องของการขายทางฝั่งของหลุยส์ ดิอาซนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนในการขายตัวหลุยส์ ดิอาซ เพราะว่าแน่นอนนะครับนะในแผนในแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตหลุยส์ ดิอาซนี่เหมาะเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับซึ่งแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็เน้นในเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับมีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันนะครับจากหน้าตัวในทางด้านซ้ายเข้ามาเล่นเป็นหน้าเป้าเล่นเป็น false nine หรือเคลื่อนลงไปเล่นเป็น หมายเลข10ก็ยังได้นะครับซึ่งในส่วนของหลุยส์ ดิอาซเนี่ยเขาเข้ากับระบบของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตมากๆนะครับที่ สามารถที่จะโยกหลุยส์ ดิอาซไปเล่นเป็นปีกนะฮะหรือเข้ามาเป็นกองหน้าตัวหลอกหมายเลข9เขาก็ทำได้ดีซึ่งมันก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับมันตอบสนองต่อการเล่นของหลุยส์ ดิอาซมากน้อยขนาดไหนนะครับเขายิงไปถึง 17 ประตูนะครับท่านผู้ชมในฤดูกาลนี้นะฮะซึ่งทางฝั่งของฟอร์จอยก็บอกว่างงมากๆในข่าวนี้นะครับแน่นอนณตอนนี้หลุยส์ ดิอาซก็อายุ 28 ปีแล้วนะครับเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นนั่นมันก็หมายความว่าลิเวอร์พูลจะต้องมีการพูดคุยในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางหลุยส์ ดิอาซโดยด่วนนะครับแต่ในรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลยังไม่มีแผนในการต่อสัญญากับหลุยส์ ดิอาซแต่อย่างใด ซึ่งแน่นอนณตอนนี้นะครับหลุยส์ ดิอาซเนี่ยรับค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูลของพวกเราถูกมากๆนะครับ 50,000 กว่าปอนด์เท่านั้นเองนะฮะถือว่าถูกมากๆสำหรับนักเตะที่เป็น main หลักที่เป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกของลิเวอร์พูลถือว่าเป็นตัวสำคัญมากๆที่พาลิเวอร์พูลของพวกเราประสบความสำเร็จนี่นะฮะถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลยังไม่รีบที่จะทำอะไรบางอย่างผมเชื่อว่า ด้วยอายุของลุยดีอาร์ตนะฮะมันก็ไม่น้อยแล้วนะท่านผู้ชม แล้วก็ด้วยจำนวนเงินด้วยนะครับมันอาจจะมีทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาหรือแม้กระทั่งนะครับทางฝั่งของอัลนัสเซอร์นะครับทุ่มเงินจำนวนมหาศาลล่อตาล่อใจทางฝั่งของลุยดีอาร์ตนะฮะนะไม่แน่ลุยดีอาร์ตเมื่อเห็นเงินบวกกับในเรื่องของอายุอานามนะครับนะมันก็ยั่วยวนใจเหลือเกินนะครับในการที่จะให้เขาไปโกยเงินในช่วงท้ายๆของอาชีพของการค้าแข้งแล้วเพราะว่าอยู่ลิเวอร์พูลเขาก็ประสบความสำเร็จความแชมป์มากับลิเวอร์พูลนะครับมาได้มากมายทีเดียวสำหรับลุยดีอาร์ตน่าคิดจริงๆนะครับว่าสถานการณ์ของเขาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวผมมองว่า 50-50 มีโอกาส ย้ายหรือมีโอกาสอยู่ต่อน่าจะเท่ากันนะครับต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง นอกจากข่าวข่าวของหลุยส์ดีอาร์ตแล้วนะครับท่านผู้ชมข่าวข่าวของดาร์วินนูนเยสและก็ข่าวข่าวของเฟรโกเคียซ่า ซึ่งโค้ชทวนก็เคยรายงานไปแล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะเบียดตำแหน่ง ของทางฝั่งกองหน้าของพวกเราทั้งนิโก้โชต้า ทั้งทางฝั่งของหลุยส์ดีอาร์ตทางฝั่งของโคดี้กักโปรวมถึงโมซาร่าได้นะครับซึ่งกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็บอกชัดเจนนะครับว่ามันยากมากเพราะว่าทั้ง3ทั้ง4คนเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของกักโปของดีอาร์ตของโมซาร่าฉะนั้นแล้วมันยากที่ทางฝั่งของฟิลิโกเคียซ่าจะสอดแทรกตำแหน่งขึ้นมาได้ เมื่อทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตพูดมาถึงขนาดนี้แล้วผมก็เชื่อว่าทางฝั่งของเคียซ่าก็คงจะรู้แล้วล่ะครับว่าสถานการณ์ของเขา ในฤดูกาลต่อไปจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมด้วยอายุอานามนะครับ28ย่าง29มันยากมากๆที่เขาจะนั่งรอคอยโอกาส อย่างไม่มีจุดหมายปลายทางไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้รับโอกาสวันไหนนะฮะท่านผู้ชมอายุก็เยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมเชื่อว่าในฤดูกาลนี้ฟิลิโกเคียซ่าน่าจะตัดสินใจนะครับนะทบทวนอนาคตของตัวเองนะครับซึ่งข่าวจากข่าวล่าสุดนะครับรายงานบอกว่าฟิลิโกเคียซ่าได้มีการพูดคุยนะฮะและก็ตอบตกลงว่าจะย้ายไปร่วมทีม AC มิลานยักษ์ใหญ่ของเกาโชซีรีอาของประเทศอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม แน่นอนนะครับท่านผู้ชมมีข่าวคนออก ก็จะต้องมีข่าวคนเข้า ซึ่งสื่อนะครับก็นำมาเล่นข่าวนี้กันนะครับ รายชื่อเนี่ยก็ปูดออกมานะครับเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูล มีความสนใจนะครับในตัวของราฟาเอลเลอานะฮะของ AC มิลาน ซึ่งสื่อจากตุตโต้แมคคาโตสื่อยักษ์ใหญ่ของอิตาลีก็เอาข่าวนี้มาเล่นนะฮะเขาคือกองหน้าที่เล่นได้แบบสารพัดประโยชน์มากๆนะครับท่านผู้ชมสามารถเล่นตรงกลางสามารถขยับไปเล่นเป็นหน้าตัวในทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาก็ได้นะครับนะไอหมอนี่ลงเล่นไป50เกมนะครับในฤดูกาลนี้ แล้วก็ที่สำคัญเขายิงประตูได้ถึง12ประตู แล้วก็บวกแอสซิสต์ไปถึง13แอสซิสต์นะครับแต่ว่าค่าตัวของเขานะฮะด้วยอายุเพียงแค่25ปีนะครับค่าตัวของเขาสำหรับสื่อเจ้านี้ที่รายงานออกมานะครับท่านผู้ชมสูงพุ่งลิ่วไปถึง100 ล้านยูโรเลยนะครับโอ้โหฟังแล้วจะเป็นลมนะครับซึ่งแน่นอนสำหรับข่าวนี้ผมมองว่า ยังไม่น่าที่จะมีมูลความจริงนะครับสำหรับนักเตะรายนี้นะครับดูแล้วค่าตัวไม่น่าจะพุ่งไปถึงขนาดนี้และถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตัดสินใจซื้อเนี่ยก็คงจะคิดว่าน่าจะเป็นดีลที่แพงเกินไป ไม่คุ้มนะครับแน่นอนสำหรับกองหน้าที่มีข่าวพัวพันกับสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูล เรียกได้ว่าหัวกระไดไม่แห้งกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้โค้ชทวนก็เคยรายงานไปแล้วว่าเอกิติเก้นะครับของทางฝั่งของไอน์ทราคแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะก็มีข่าวพัวพันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจอยู่เช่นเดียวกันนะฮะและก็มีทางฝั่งของฮูเลียนอัลวาเรสของทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดซึ่งก็เคยเป็นเด็กเก่าของแมนซีนะครับในเนื้อข่าวบอกว่าทางฝั่งของอัลวาเรสเนี่ยต้องการที่จะมาพิสูจน์ฝีมืออีกครั้งหนึ่งในพรีเมียร์ลีกนะฮะท่านผู้ชมก็เลยมีข่าวพัวพันกับทางฝั่งของลิเวอร์พูลและก็ที่สำคัญซึ่งก็น่าเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นมากๆเมื่อบ่อนแทงการพนันนะท่านผู้ชม ปรับอันดับหนึ่งนะฮะกองหน้าจอมถล่มประตู ของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอย่างวิกตอร์ยอกิเลสนะฮะท่านผู้ชมขึ้นมาเป็นอันดับที่1นะครับโอ้โห เรียกได้ว่าถ้าได้มาจริงๆเนี่ยสนุกแน่ๆบันเทิงแน่ๆสำหรับกองหน้าของพวกเราแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ต้องฟังหูไว้หูนะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลนะตอนนี้ก็คงจะขยับในการที่จะเร่งปิดดีล มิลอสเคอร์เคสและก็น่าจะปิดดีลทางฝั่งของฟลอเรียน เวียตซ์ให้ได้ก่อนนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆกองหน้าก็น่าจะตามมานะครับในไม่ช้านี้นะครับท่านผู้ชม เรามาปิดท้ายนะครับด้วยข่าวคราวของฟลอเรียน เวียตซ์นะครับเรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายคนสำคัญของลิเวอร์พูลของพวกเรา ซึ่งทีมงานหลังบ้านนะครับก็มีการเรียกว่าทำงานกันอย่างแข็งขันนะครับซึ่งข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าช่องว่างระหว่างความต้องการของลิเวอร์พูลกับต้นสังกัดของเขาอย่างเลเวอร์คูเซ่นเหลือเพียงแค่10 ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าใกล้เข้ามาแล้วนะฮะไม่แน่นะวันนี้อาจจะมีการตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีข่าวคราวออกมาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมโค้ชทวนนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยย้อนกลับไปนะครับในเรื่องของสงครามในการแย่งตัวเวียต ผมเรียกได้ว่ามันเป็นมหากาพย์อย่างแท้จริงนะครับดูเหมือนว่าตอนแรกทางฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยจะนำมาอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วเพราะบาเยิร์นเนี่ยใช้เกมค่อนข้างที่จะเป็นเกมสีเทาโดยการที่จะออกข่าวเพื่อที่จะบล็อกหรือว่าปิดกั้นนะฮะทางฝั่งของคู่แข่งคู่สงครามหรือว่าคู่ขัดแย้งที่จะมาแย่งตัวเวียตเนี่ยให้ เมื่อได้ยินข่าวนี้แล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดคุยนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับก็มีการกดดันด้วยข่าวทำให้ตัวของนักเตะเองก็ไม่พอใจนะครับในการกระทำของบาเยิร์นนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็เป็นลิเวอร์พูลของพวกเราก็ทำงานกันค่อนข้างฉับไวทีเดียวนะครับเมื่อได้ยินข่าวว่าฟลอเรียน เวียตซ์นะครับจะมีการย้ายทีมในฤดูกาลนี้นะครับแน่นอนทีมงานของลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วว่าไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาสนใจในตัวฟลอเรียน เวียตซ์นะครับทีมงานหลังบ้านของพวกเราได้มีการติดตามแล้วก็ทำการบ้านนะฮะดูพัฒนาการของนักเตะรายนี้มาโดยตลอดหลายปีแล้วเมื่อประสบช่องนะครับประสบโอกาสที่จะคว้าตัวลิเวอร์พูลของพวกเราก็จัดส่งกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับเข้าไปพูดคุยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็นำเสนอแผนงานตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับเรียกได้ว่ามีการพูดคุยกันซึ่งกุญแจสำคัญก็คือกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะฮะเขาได้นำเสนอแผนงานวิธีการในการใช้งานของฟลอเรียน เวียตซ์ซึ่งมันตรงใจแล้วก็ชัดเจนนะฮะทางฝั่งของฟลอเรียน เวียตซ์ตั้งแต่วันนั้นนะครับและในขณะเดียวกันนะครับคู่แข่งของพวกเราอย่างบาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นเนี่ยเลือกที่จะเข้าทางฝั่งของพ่อของฟลอเรียน เวียตซ์ก็คือฮันนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนเนี่ยในตัวของคุณพ่อของฟลอเรียน เวียตซ์เนี่ยอยากให้เวียตซ์เนี่ยเล่น ให้กับบาเยิร์นนะครับซึ่งทางฝั่งของแวงซองกอมปานีก็ได้มีโอกาสเข้ามานำเสนอแผนงานนะฮะโดยการมีการพูดคุยกับฟลอเรียน เวียตซ์และก็ครอบครัวนะครับในช่วงวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เราลุยก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะแน่นอนแวงซองกอมปานีก็ไม่สามารถที่จะนำเสนอแผนงานที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าในทีมของบาเยิร์นเนี่ยก็มีหมายเลข10อยู่แล้วนะครับก็คือเจ้ามูเซล่านะฮะนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับแผนงานก็ไม่โดนใจทำให้ทางฝั่งของฟลอเรน เวียตซ์นะครับตัดสินใจที่จะทำตามความต้องการของตัวเองมากกว่าทางฝั่งของคุณพ่อนะครับท่านผู้ชมโดยเขาเลือกตัดสินใจนะครับนะเป็นเรื่องของฟุตบอลล้วนๆเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องของเงินนะครับท่านผู้ชมบาเยิร์นเนี่ย กะทุ่มค่าเหนื่อยให้แบบไม่อั้นมากกว่าลิเวอร์พูลนะครับแต่เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับที่ เสนอราคาค่าเหนื่อยให้น้อยกว่านะครับแต่ทางฝั่งของนักเตะบอกว่าผมเลือกฟุตบอลที่มันยอดเยี่ยมมากกว่าเงินนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับในแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าฟลอเรน เวียตซ์จะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ 125,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งเป็นรองเพียงแค่ ทางฝั่งของโมซาลาเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่ามีการย้ายทีมได้จริงๆนะครับในราคานี้นะฮะท่านผู้ชมซึ่งทางฝั่งของ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยตั้งไว้150ล้านยูโรลิเวอร์พูลนะครับน่าจะตกลงกันได้ที่ตัวเลข135ล้านยูโร แล้วก็มีการเสนอนะฮะโบนัส add-on ต่างๆนะครับรวมๆแล้วก็น่าจะตกที่150ล้านยูโรนะครับท่านผู้ชมซึ่งถ้าเกิดว่าฟลอเรียน เวียตซ์นะครับสามารถที่จะ ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลได้นี่จะเป็นสถิติของเกาะอังกฤษเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมซึ่งปัจจุบันสถิตินี้เป็นทางฝั่งของเชลซีที่ซื้อทางฝั่งของเอนโซ เฟอร์นันเดสอยู่ที่121ล้านยูโรนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องรอคอยกันต่อไปผมเชื่อว่าใกล้มากๆแล้วนะฮะสำหรับในดีลของฟลอเรียน เวียตซ์ซึ่งในขณะนี้เจ้าตัวเนี่ยก็เดินทางไปเข้าแคมป์เพื่อลงเล่นให้กับทีมชาติเยอรมันนะครับคิดว่าหลังจากที่กลับมาจากฟุตบอล ทีมชาตินั่นแหละนะครับเราจะได้เห็น ความชัดเจนนะฮะน่าจะมีข่าวดีกันในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งทางฝั่งของโรมาโน่และก็เดวิสออนสตีนบอกว่าให้จับตาดูดีๆในสัปดาห์นี้เพราะเป็นสัปดาห์ที่มีความเข้มข้นแล้วก็สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ